ที่มันจะเกิดขึ้นกับคนไทยคือคนไทยจะไม่มีปัญญาจะด้อยปัญญาลงไปเรื่อยๆคนไทยจะเริ่มมองเรื่องวิกฤตต่างๆเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีกินก็เป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตมันทุกข์อยู่แล้วก็เรื่องธรรมดามก็ต้องอยอมรับมันให้ได้ไอ้นี่น่ากลัวเฮ้ยเราจะไปถึงจุดนั้นเลยเหรอทุกวันนี้ก็เริ่มไปแล้วนะเออจริงใช่ไหมทุกคนออก็แบบว่าฉันเกิดมาเป็นไป,นปนตามกรรมชดใช้กรรมก็อ,อยู่กันไปเว้ยอยู่อย่างเงี้ย ยอมรับชะตากรรมเฉยเลยนี่ <Hey. S 2> น่ากลัวมากมันจะทําให้เราโง่ลงโง่ลงโง่ลงแล้วเราก็ไปพึ่งพาสิ่งที่ไม่ควรพึ่งพามีมิจฉาทิฐิแลไม่เกิดการพัฒนาไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องทําอะไรเราก็รอคอยความหวังอย่างเดียว พอมาไม่ได้ก็ไปละช่างมันเถอะ๋นนยวว่านน้าค่อยว่ากันเกิดจากสื่อเนี่ยแหละสื่อเนี่ยมันทําให้คนรู้สึกอย่างนั้นและก็แทบจะไม่มีสื่อน้ําดีเลยที่ทําให้คนเนี่ยสมานสามัคคีพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจขยันหมั่นเพียรมีความเพรพยายามในฐานะเป็นมนุษย์ไม่มีมีแต่ด่ดากันแล้วมันเหยียบให้มันตายไอ้นี่มันเลวมันผิดอหยอภัยไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสังคมเห็นการบูลี่เอ